ยอพี่ปีของเรา สวัสดีครับก็อยู่กับผมสกายกันอีกนะวันนี้ก็จะไปเที่ยวกันอยู่อยู่กับเพื่อนกำลังไปอยู่ดีๆนะ นี่ อะไรของมึง
ตัดภาพไปที่การเที่ยวกันเลย
ไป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  โอเคนะตอนนี้ก็กำลังเดินทางกันไปกับแบ็กกี้นะ
แล้วระยำระห่ำโลกกันเอง
ใหญ่แล้วเราจะมาทำโลกนะ เสียไปเลยนะ ก็จะไปเที่ยวที่ครัวกีรติ กับเพื่อนนะมันไปข้างหน้ามันไม่รอเลย
ถ้ามันเถอะผมกูน่าจะดังเยอะอยู่แหละ
อันนี้คือการคลิปเที่ยวคลิปที่สองผมนะคลิปแรกก็ไป เที่ยววัดพระธาตุกันนะ
ทำพูดว่า
นี้ก็จะไปเที่ยวครัวกีรติ ใช่ไหม
ไอ้รถมาไอ้สัตว์กูบอกแล้ว
โอ้
รถไม่ปลอดภัยไว้ก่อนเลย
โอเคโอเคปลอดภัย โหมันไปโคตรไป
โอ้ย
โอ้โห แปลก หิวเขา
อ้าว
แดกไก่แม่ง
ยอดเลยนะบอกตรงหน้าไอ้เหี้ย
สุดยอด
ก่อนโอ้ยเหี้ย
ว้ายเหี้ยไก่เหี้ยอะไรวะเยอะชิบหาย
เลยไก่เนี่ย
ยาวๆอุ้ยมันไปไหนวะเร็วเร็วชิบหายเลย
เออประมาณไม่เถอะประมาณสี่แค่ประมาณเขาเองนั่นแหละ
มันไปทางไหนวะบ้างเนี่ยนะ อันนี้เราช้าสุดแล้วใช่ไหมน่ะ
เลย
แม่งชิบหายแล้ว
โอ้โหกูมารถมึงมาเยอะเลย
ไปเลยไปเลย แม่งเยอะชิบหายเลยรถไอ้สัส นั่นนี่ขับปลอดภัยที่สุดเลยนะเพื่อน
ปลอดภัยมากปลอดภัยช้าเลย
ไปจนช้า โอ้โห เออ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เออไปแล้ว บอก หมดปอกแล้ว
บอกมึงเก่ง
ขี่โคตรสี่สิบ
กูมีแค่สี่สิบก็ได้เข้ามา
ได้ไกลพอสมควรนะฮะพี่ครับเพื่อนผมอยู่ตรงนี้ก็อยู่กับ พี่ยังคนเดิมนะ ก็ไม่ได้ไกลแล้วนะ สวยพี่สวยนะโอ้โหทางเดียวกันกลับไปวัดพระธาตุเลยวะไอสัตว์ ไอเหี้ยทางเดียวกันเลยไอสัตว์ คลิปนั้นผมก็ยืมคลิปเข้าไปใช้ด้วยนิดหน่อยนะโอ้โหไม่นิดหน่อยโคตรเยอะเลยไอสัตว์ ก็ <laughs> ขี่ตามไปเรื่อยๆนะ ก็จะดันยาวแล้ว ก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ผมจะเต็มตอนไหนนะ ก็จะ
น้องไอ้ตา
เรื่อยๆนะ โอเค ดันยาวนะ ก็ไม่รู้ว่าเสียงลมมันจะมาไหมก็จะปิด เสียงลมก่อนนะ ก็เราก็ผ่านทางโค้งได้แล้ว
กลัวนะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเค
ไป
เราก็จะมาต่อกันเลยนะ นี่
รอ
เออ ขี่เร็วเท่าไหร่วะ ไม่รู้นะ แต่มันน่าจะช้าอยู่ โอเค ยี่สิบ สวยพี่สวย ยาวๆแล้วขนาดนี้ยาวๆนะ
ตโรแรกตกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์ ไปพบไปส่งเจอลำลองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูหน้าครับเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดมเล่นผมผ่านไปพบไปส่งเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์ ไปพบไปส่งเจอลำลองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูหน้าครับเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดมเล่นผมผ่านไปพบไปส่งเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายชูวับชูวับลานลานลา อันนี้หมอลำมูเขาหรอกเขาเต้นโซ่สะก้อนก้อนเขาสีลำ อันหมอลำขวานนี่บ่ว่าจังสั้น อันหมอลำขวานนี่ว่าแนวนี้ตโรแรกตกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์ ไปพบไปส่งเจอลำลองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูหน้าครับเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดมเล่นผมผ่านไปพบไปส่งเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์ ไปพบไปส่งเจอลำลองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูหน้าครับเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดมเล่นผมผ่านไปพบไปส่งเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายชูวั บชูวับลาลาลา อันนี้หมอลำมูเขาหรอกเขาเต้นโชว์สะก่อนก่อนเขาสิลำ อันหมอลำขวานนี่บ่ว่าจังสั้น อันหมอลำขวานนี่ว่าแนวนี้ตอแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์ ไปพบไปส่งเธอลำลองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูน่ารักเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดมเล่นโอกาสไปพบไปส่งเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายชูวับชูวับ
ทางเดิมเป๊ะเลย
ชายคนนั้นดูหงอยเหงา
<laughs> ออกตัวด้วยดูดิ
ในมือของเขามีทินเนอร์
โอ้โหสุดยอดยังเท่ครับ
ลำลองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูน่ารักเอามือ
โอเคพื้นที่ผมเพิ่มมายิ่งกว่าแล้ว
คนนี้ดูสวยดีเอามือ
มึงก็เลิกถ่ายไอ้สัตว์
กูจะถ่ายทำไมไอสัตว์
ไปพบไปส่งเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายชูวับชูวับลาลาลา อันนี้หมอลำมูเขาหรอกเขาเต้นโชว์สะก่อนก่อนเขาสิลำ อันหมอลำขวานนี่บ่ว่าจังสั้นแตกชูวับชูวับลาลาลาชูวับชูวับลาลาลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์ ไปพบไปส่งเธอลำลองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูน่ารักเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดมเล่นโอกาสไปพบไปส่งเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายชูวับชูวับลาลาลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์
อีกแล้ว
ไปพบ
<laughs> ออกตัวอีกแล้วนะขนาดนี้
เด็กชายคนนั้นดูน่ารัก
ผมมาอย่างไวกับสับยกหนึ่งทีครับ
เอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวก
ว้าวว้าวว้าวลูกพี่
โอกาสไปพบไปส่งเห็น
นั่งจังเท่อีกแล้วอีกแล้ว
ลำลองบอก
ว้าวหมอบด้วยหมอบด้วย
ความเชื่อเข้าตากูอยู่เนี่ยมองน้ำตากูเองน้ำตากูตาย
วับลาลาลา อันนี้หมอลำมูเขาหรอกเขาเต้นโชว์สะก่อนก่อนเขาสิลำ อันหมอลำขวานนี่บ่ว่าจังสั้น อันหมอลำขวานนี่ว่าแนวนี้ตอแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์
โอ้โหสุดยอดเลยนะ ก็ผมชอบมันมาก เฮียไม่มีใครบอกกูเลยว่าไอสัตว์
ไปพบไปส่งเธอ
มึงขโมยบ่อข้างบ้านกูมาเปล่าวะ
ลำลองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูน่ารัก
โอ้โหโอ้โหไอเฮียรถเยอะใช่ไหมไอสัตว์ห้องตายหน้าหี
เอามือลวก มาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวก
โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไมโค้งแบบนี้เนี่ย
มาดม ไปส่งเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายชูวับชูวับลาลาลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงา
แม่งคนละทางเลยไอสัตว์ดูดิแม่งออกมาจากซอยเข้าซอยด้วยไอสัตว์
ในมือของเขามีทินเนอร์ ไปพบไปส่งเธอลำลองบอกเธอถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูน่ารักเอามือลวก
เดี๋ยวควรจ้าไว้ไอสัตว์ดูดิ ทางแม่งแบบลูกรังด้วยไอสัตว์เนี่ยฮะเห็นไหม
มาดมเล่น
ฮะ
อันนี้กู
เด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมาดมเล่นโอกาสไปพบไปส่งเห็นลำลองบอกเธอถึงอันตรายชูวับ
โอ้โห ตายตาย
ไปกับคนไม่ขับรถเก๋ง
ชูวับลาลาลา อันนี้หมอลำ
ไอ้เหี้ยหมาตายเปล่าวะ
ตาย
หมา
คันมาลำก่อนนี่ว่าแนวนี้โตโรแรกตอกแตกชูวับชูวับลานตันชูวับชูวับลานตัน ชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีตินเนอร์ ไปพบไปส่งเกอรับรองบอกเออถึงอันตรายเด็กชายคนนั้นดูน่ารักเอามือลวกมาดมเล่นเด็กหญิงคนนี้ดูสวยดีเอามือลวกมา
เพื่อน ครัวกีรติมาถึงแล้ว นี่นะ นี่นะ แท็กกี้จอดรถ
โอ้ยขับรถไม่แข็ง
โอ้โห
กูเพิ่งแดกฮะกู
ขี่ ขี่สี่สิบวะ โอ้โห
กูแดกกูแดกข้าวเช้ามาไม่อิ่มเลยเนี่ย
ไม่อยากทายละไม่ได้ทายแล้วก็ ไม่อยากทายละไปใช้คลิปกันแล้วกัน
เออตาย โอเคมาถึงก็จะตัดเลยตัดจบก่อนเป็น โอเคเลยนะฮะก็มาถึงกันแล้ว ไอ้เหี้ยกูเปิดสองทีตายเอาไปเดินไปเดินไปมาทางนี้
คันมาลำก่อนนี่บ่ว่าจังซั่น คันมาลำก่อนนี่ว่าแนวนี้
จ้ะ บีมกินบีมมึงอะจ้ะ นะ ตีตาย อย่างสวย โอ้ยโชว์ไปตายเลยดีวะ
โอ้ย
สุดยอดสุดยอดสวยไม่สวย
เลือกไอ้ได้ไส้ตัวเองอ่ะ ถ้าเกิดมัน มันหลวมจัดแล้วมันหลุดหัว
โอ้
ปั๊บนี่โอ้ชิ
จบ
โอ้เชี่ยรถยังเร็ว
โอ้รายการอาหารเต็มเลย สวยพี่สวย โอเค โอ้มา โอ้มา
อันนี้เป็นบลูทูธดิ
ครับผม
เหี้ย
เอาเป๊ะคนเตี้ยหัวตกใจนะ เสียงเลี้ยงไอ้ที่น่ะใครเสียงสองจังหวะเลย
เขาออกไปจากปั๊มแล้ว
เสียงคำละ เห็นปะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ
ผมผมออก
ยังโหดนะ
ผมออกจากทะเลเอสบูเพื่อตามหามัน
มันผิด
มันจะต้องเป็นมันจะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เป๊ะกดกดเกิดมาดีกว่าวะ
เอาเกิดมาให้กูทำ
จะเกิดมึงไงไอ้นี่แต่
เอาเกิดมาเปิดเอามา
เออกูว่าจะซื้อมาอยู่
เอามาบนสลัดเดี๋ยวมาได้
เกือบร้อยแล้ว เออเฮียกูเริ่มเมาแล้ว เออ
อีกร้อยแม่งง่ามมีค่าเป็นโลกาม
เออกูเริ่มเมาได้โจงซอยกูนะเออ
เขาวงเมาอีก
บอกไอ้มอง
มึงจังไร โอ้
ยัง
นั่งเลย
ยังยังยัง
โอ้ตำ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 
ตำตำตำ
เริ่ม
ตู้ม แกทำมือไปแล้ว
รับน้อยเป็นว่า
นั่นเลยใช่ไหม
แซ่บ แซ่บ มึงบอกหัวลง
มามาขึ้นมาหาเคียวกัน ขึ้นไปตีกันข้างหลังก็ได้ โอ้ย โล่งเลย โล่งเลยว่ะ ตีไม่ตีแบบ เอาอะเป็นเกียร์ อย่างนั้น เอาละครับ ยังไง เล่นอยู่อยู่ดีๆแล้วก็มองหน้ากันแล้วก็จับโชคเลย
ไอ้เพื่อนคนนึงเพื่อนของน้
หมายความว่าไงวะ
ำไหน
มึงน่ะมึงควรจะมีกับมึงแยกกันแบบว่า
ได้ตัวพร้อมกันปะ
ตอนนี้ทางกลับบ้านก็ไกลได้พอสมควรแล้วนะฮะ นี่แม่ง โอ้โหไกลชิบหาย โอ้โหผมได้ผมมาได้ประมาณหลายโลแล้วนี่กำลังมาถามโอเคใกล้ถึงบ้านผมแล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว เออตาละเฮียไอ้ควาย สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบผี เยอะ โอ้ย มีจิตไม่ดี กูจะวิธีแต่ โอ้มา คุย มึงโคตรตั้งนาน ไอ้นะ นังนี้ อยากยัดคนสักคน แต่แต่ วัน พอใส่ผมพอจะรู้ปัญหาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวหยุดคลิปก่อน